วันนี้เป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและ brand ambassador อยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห น้องหญิง
ค่ะ
ทักทายสักหน่อยถามชื่อถามเสียงหน่อยไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวสอบถามนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามชื่อด้วยค่ะว่าเจ้าของสวนนี้ชื่ออะไรคะ
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อบีค่ะ ชื่อจริงชื่อกันนิกาวงวันค่ะ
อ่ะงั้นขออนุญาตเรียก
โอ้
ค่ะ
สั้นๆว่าพี่บีก็แล้วกัน
พี่บี
ค่ะ
นะคะ
สวนทุเรียนนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สี่ปีค่ะ
สี่ปีมีกี่ต้นครับเนี่ย
สำหรับแปลงนี้มันปลูกแซมก็มีประมาณแปดสิบต้นค่ะ เพราะเมื่อก่อนเป็นเงาะค่ะ แล้วค่อนทิ้ง
อ๋อ
อ๋อที่นี่เคยเป็นเงาะเก่า
ค่ะ
แล้วทำไมถึงไปเอาเงาะทิ้งซะล่ะครับ
มันเริ่มไม่ไหวค่ะ กับแรงงานค่ะ มันแรงงานหายาก
ในการเก็บในการดูแลเงาะของเราถูกไหมครับ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ทุเรียนมันก็ราคาดีกว่า สามารถส่งออกได้
อืม แล้วเริ่มต้นในการดูแลรักษาเนี่ยเรารู้จักมากี่ปีแล้วในการที่เราเริ่มมาใช้ชีวิตกับทุเรียนนะครับ
ความจริงคือใช้ชีวิตกับทุเรียนมาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำเองโดยตรง แต่ว่าเพิ่งจะมาได้ทำเองเต็มตัวเมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วค่ะ
อ๋อ
ทุเรียนโดยปกติแล้วเนี่ยสวนทั่วไปเลยเนี่ยเขาจะออกลูกหรือว่าให้ผลผลิตเนี่ยตอนที่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าสมัยก่อนก็จะประมาณ ห้าถึงหก ปีค่ะถึงจะเอาลูกได้
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็สามปี สามปีครึ่ง สี่ปีก็เริ่มแล้วค่ะ
อันนี้คือที่สวนของพี่
ใช่ค่ะ
นะคะในอายุประมาณ สามถึงสี่ ปี
ค่ะ
นะคะอยากที่จะให้พี่บีเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าทำไมสวนของพี่เนี่ยถึงให้ผลผลิตหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมีดอกสอนเป็นอย่างเงี้ยเร็วกว่า
ครับ ครับ
เอ่อเมื่อตอนอายุสามปีเราก็ต้องสอนให้เขาเริ่มมีตาดอกก่อน เพราะว่าทุเรียนสาวอ่ะมันจะกิ่งลื่นไม่มีตาดอกค่ะอ่าแต่ว่าสามปีอ่ะเราก็แค่สอนเรายังไม่ได้เอาเต็มที่คือว่าติดก็ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม อืม อ่า
แต่ว่าเนี่ยสี่ปีคือเราเริ่มเอาเต็ม stage ละทีเนี้ย
ค่ะ
สวนนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมาตั้งแต่ไหนครับ
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยค่ะ
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
ใช่ค่ะ คือพ่นยาทุกครั้งใส่ทุกรอบค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อก็แปลว่าเราดูแลมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
ก็หมายความว่าส่วนหนึ่งอาหารเมื่อสมบูรณ์เมื่อก่อนบอกว่า ห้าถึงเจ็ด ปีถึงจะมีผลถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันสามปีก็เริ่มสอนแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราไปสอนเขาเนี่ยก็เพิ่มเติม คู่หูเข้าไปยังไงครับถึงมันจะให้หายลื่นอ่ะ
คู่หูมันก็จะมีสารอาหารใช่ไหมคะที่ว่าช่วยสร้างตาดอกเนี่ยพอนี้เราฉีดพ่นไปเอ่อเขาก็จะเริ่มเป็นอย่างสาม
ครับ
สามปีแรกอ่ะอาจจะออกดอก แต่ว่าการติดของเขาอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าทุเรียนสาวค่อนข้างทำยาก
แต่เราก็ทำได้ด้วยผลิตภัณฑ์
อ่าใช่ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยครับตอนนั้นนะปีที่แล้วเนี่ยเราได้มาสักกี่กิโลกี่ตันกัน
ได้น้อยค่ะ คือว่าเราก็ไม่ได้ว่าตั้งใจเอาเต็มระบบด้วยค่ะ
พอมาปีนี้ครับเข้าปีที่สี่สิ่งที่เราได้มาดูกันในขณะนี้นี่ขณะนี้กำลังเห็นมีการแต่งดอกออกไปคาดว่าการแต่งครั้งเนี้ยตอนที่เราเห็นครั้งแรกอะที่มันออกดอกอะมันออกมากขนาดไหนบรรยายให้ฟังหน่อยเถอะครับตอนที่เรา
เรา เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ออกเต็มเต็มกิ่งเลยค่ะ
เต็มกิ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วเราต้องรีบแต่งออก ถ้าเราไม่แต่งออกต้นเขาจะแบบสูญเสียสารอาหารที่สะสมไปเยอะเดี๋ยวต้นเขาจะโทรม
ที่แต่งออกนี่คือป้องกันว่ามันจะโทรม
ใช่ค่ะ
แล้วดอกที่ติดก็จะไม่สมบูรณ์เพราะมันแบ่งเฉลี่ยอาหารไปหมด
ใช่อาหารจะแบบไม่พอกัน
ตอนที่ทำให้ดอกอย่างเนี้ยเรามีการเพิ่มนะครับความเข้มข้นของคู่หูไปอย่างไรครับ
ตอนที่จะทำดอกนะคะ จะฉีดท้องกิ่งคือจะใช้เวิลด์แพลนท์อะพันลิตรใช้ชุดหนึ่ง
ครับ
ช่วงทำดอกเราก็จะเพิ่มเป็นสองชุดค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือคูณเข้าไปเลย
เข้มข้นขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
ครับความเข้มข้นนี้มันเกิดจากประสบการณ์เราหรืออย่างไรครับหรือว่าเราไป
ใช่ค่ะ ใช้แบบนี้มาห้าหกปีแล้วค่ะ
ห้าหกปีก็นี่ถือว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยถ้ามันเข้มข้นมันก็ไปทำให้อาหารเขาสะสมดี
ใช่ค่ะ
ก็จะแทงตาดอกออกมาไวถูกไหมครับตอนที่
เขาสามารถเอาไปใช้ได้เลย อ่า
อ๋อถ้าทำไมถึงชอบใจคู่หูมหัศจรรย์
อ่า ทดลองด้วยตัวเองค่ะ
ก่อนหน้านั้นใครเป็นคนมาแนะนำครับ
สามีที่เสียไปแล้วเขาเอามาลองใช้ก่อน
อ๋อ
แต่ว่าคือตอนนั้นอะใช้น้อย แล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้แบบเต็มตัว แล้วพอนี้พอสามีเสียก็เหมือนว่าเราก็ไม่มีผู้นำอะเนาะเราก็ต้องแบบศึกษาด้วยตัวเอง
ครับ ครับ
แล้วก็หาอะไรที่ว่าตอบโจทย์ไม่ต้องแบบว่าคิดเยอะ
ค่ะ
ใช่
ก็คือคู่เนี้ย
ใช่ใช่
สำหรับมือใหม่อย่างหญิงหญิงก็มองว่ามันง่ายดีแล้วก็จบ
แต่ ก็ต้องยอมรับว่าครั้งแรกที่ใช้ก็กลัว เพราะว่าหนึ่งปีได้หนเดียว
อืม
อ๋อจริงเนาะ
ใช่
มันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะสำหรับชาวสวน
ใช่เสี่ยงมาก
ครับอย่างปีนี้เราแต่งดอกแล้วอย่างเนี้ยนะครับจากร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุกกิ่งเลยถูกไหมครับถ้าเราเห็นเนี่ยจะมีทุกกิ่งเลยต้นของเราเนี่ยแตกต่างกับของคนอื่นไหมสี่ปีของเรากับสี่ปีของคนที่ไม่ได้ใช้สารอาหารคู่หูเนี่ย
แตกต่างเยอะเลยค่ะ เขาจะเล็กกว่าเราแบบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะอย่างเราได้ร้อยเขาก็ลบลงมาสักเหลือแค่เจ็ดสิบอย่างเงี้ย
ถ้าต้นเราร้อยเซน
อ่า
ของเขาเหลือประมาณเจ็ดสิบเซน
ใช่ค่ะ
ถ้าเขาไม่ใช้สารอาหารอย่างนี้ถูกไหมครับแล้ว
ใช่เพราะว่าคู่หูเนี่ยเขาจะทำให้มันยอดมันรัดต่อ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  คือเจริญเติบโตเร็วมาก
ก็หมายความว่าใบก็ออกตลอดเวลาถูกไหมครับขณะที่มีดอกอย่างนี้ใบจะเป็นอย่างไรบ้างในทุเรียนทั่วไป
ใช่ค่ะ มันแล้วแต่สวนนะคะว่าเขาบำรุงมาดีไหม แต่ของเราอ่ะคือเราให้อาหารตลอด เขาก็จะแบบ
รัดมาตลอดเวลาอ่าครับ
สวยงามสวยงามอ่าแล้วก็มีใบอ่อนพร้อมดอกด้วย
ออกกี่รุ่นแล้วดอกเนี่ยขนาด
รุ่นใหญ่จะเป็นมะเขือพวงค่ะ แต่ว่าจะมีที่ว่าเป็นรุ่นสองคือเหยียดตีนหนูเนี่ย เพราะว่าตอนที่เราพ่นอ่ะใบเขาไม่พร้อมกัน อ่า
อ๋อ
ตอนที่เราจะทำดอกใบไม่พร้อมกัน
ก็เรียกว่ามีมีมาสองรุ่นละนะขณะนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าไอเหยียดตีนหนูมันจะเป็นรุ่นน้อย
รุ่นน้อยอ๋อไม่เยอะเท่ากับไอตอนที่เป็นมะเขือพวงขนาดนี้
อ่า ค่ะ
ถูกไหมครับ
เห็นพี่บีเนี่ยทำตั้งแต่ต้นเลยก็คือใช้คู่หูนะคะอยากจะถามว่าได้ลองใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรบ้างหรือยังคะ
ลองอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่าจะ
ค่ะ
ลองแบบแปลงที่น้ำท่วม อ่า
แล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแปลงที่น้ำท่วมเนี่ย
ก็ใช้ดีค่ะ
อืม
ก็รัดดีปกติค่ะ
ค่ะ
อืม
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับพี่บีรวมถึงพี่ๆเกษตรกรทั่วประเทศไทยเลยนะคะโดยเฉพาะการปลูกทุเรียนเนี่ยนะคะอยากที่จะให้ใช้ครบหมดเลยนะคะเรียกกันว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์นี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเรียกว่าใช้ทั้งคู่หู
อ่า
แล้วก็ปุ๋ยหญิงเกษตร
หญิงเกษตรด้วยค่ะ
เรียกว่าจะทำให้ครบถ้วนอาหารจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่บีถามต่อดอกอย่างนี้
ค่ะ
พี่บีคาดการณ์ไหมครับว่าขนาดต้นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนอื่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยความสมบูรณ์ทั้งลำต้นทั้งกิ่งก้านทั้งใบและขณะนี้ผลด้วยผลผลิตของเราเนี่ยคิดว่าแปดสิบต้นเนี่ยต่อต้นหนึ่งเราจะไว้สักกี่ผลกี่ลูกกันครับ
ประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบค่ะดูดูตามขนาดต้นเดี๋ยวเราต้องไปดูตอนที่ว่าแต่ละต้นเนี่ยเขาออกมาเท่าไหร่เท่าไหร่อีกที
ถ้าเราดูแลอย่างเนี้ยผลหนึ่งเนี่ยจะสักกี่กิโล
สามถึงสี่กิโล
สามถึงสี่กิโลนะ
ไซส์ส่งออกเลยนะไซส์กล่องเลยนะ
ใช้มาตรฐานนะครับลงกล่องเลย
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก่อนที่พี่บีเนาะจะมาเจอคู่หูแล้วก็สามเกลอของเราเนี่ยต้นทุนในการดูแลทุเรียนเนี่ยอายุสี่ปีเนี่ยนะคะสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ประมาณยังไงบ้างคะใช้เท่าไหร่บ้าง
ค่ะ อาจจะเป็นตัวเลขนี่บอกยากนิดนึงอาจจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ละกัน
อ่ะกลมๆ อืม
จากเคยใช้ร้อยก็อาจจะลดลงมาเหลือสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้
สำหรับต้นทุนค่ะ
อืม ก็ลดก็ถือว่าลดลง
ก็ไม่น้อยนะ
ค่ะ
ถ้า
หลายสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่
เราลดการใส่ปุ๋ยทางดินลง
อืมไอ้ปุ๋ยเคมี
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับก็เรียกว่าลดลงไปจากการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็มาใช้อินทรีย์โดยเฉพาะนะครับ
นี่ก็คือคู่หูมหัศจรรย์นี่แหละค่ะ
ครับ
ก็คือใช้ง่ายด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งไม่ยุ่งยากสำหรับเกษตรกร
ครับ เออ
อืม
ผมถามเลยพี่บี มันยุ่งยากกว่าเมื่อก่อนอย่างไรที่พี่บีบอกว่าสมัยก่อนนะมันมีหลายตัวมากปัจจุบันเนี่ยมันเหลือแค่คู่หูแล้วก็มีหญิงเกษตรนะครับพี่บีคิดว่าความยุ่งยากตรงนี้มันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ยุ่งยากลดน้อยลงมากค่ะเพราะว่าจากที่เราต้องไปตามปุ๋ยตัวนั้นยาตัวนี้
อืม
คือมันจบที่นี่ที่เดียว
ครับ
อ่า
ก็ถือว่าจบที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ
ถืออยู่ในมือนี้ที่เดียวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> มั่นใจอย่างนั้นพี่บีครับถ้าเราอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนที่เขากำลังเริ่มปลูกทุเรียนอย่างพี่บีเนี่ยอยากจะบอกเขาอย่างไรครับว่าเราจะสอนทุเรียนให้มีผลผลิตจำนวนมากนี้อย่างไรกับพี่น้องเกษตรกรครับ
อ่าทุเรียนก็คือเขาต้องการความอุดมสมบูรณ์ของใบเยอะใช่ไหมคะในการที่จะสร้างตาดอกเพื่อจะให้ออกดอกคือเราก็ต้องแบบ เนี่ยเสริมสารอาหารให้เขาเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเป็นดอกของเขาเองค่ะ
นี่คือบอกว่าจะเป็นของเขาเองเมื่อเราสะสมไปเรื่อยๆครับเหมือนกับออมทรัพย์ไว้กับต้นทุเรียนถูกไหมครับ
เนี่ย คือใช้มาแต่กำเนิด
ตั้งแต่ต้นทุเรียนเริ่มต้นเลย
ใช่ตั้งแต่ขุดลงดินไปนี่เอาต้นทุเรียนวางปุ๊บนี่ตัวแรกที่เธอโดนคือตัวนี้
พ่นเลย
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ครับ
เยี่ยมมาก
เมื่อเป็นอย่างนี้ครับท่านพี่น้องที่รักความก้าวหน้าครับเราจะไม่หยุดแค่นี้ สวนแห่งนี้สวนของพี่บีแห่งนี้ครับเราจะมาติดตามและเราจะมาดูกันว่าที่พี่บีคุยว่าจะได้ถึง เจ็ดแปด ตันนะนะครับหรือ ห้าหก ตันเลยก็แล้วแต่ เราจะมาดูกันอีกทีนะครับว่าสิ่งที่เธอยืนยันและเธอพูดไว้นั้นกับการใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่ทำอย่างไรถึงจะได้ผลผลิตขนาดนั้น เราจะมาตามต่อกับทุกๆที่ครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่เพื่อให้โลกเรานี้ใช้ไหลด้วยคำว่าอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าครับทุกสวนจะไปถึงที่และไปบอกว่านี่คืออินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ